สวัสดีค่ะ พบกับเนอีกแล้วนะคะ ที่ช่องโปรโมชั่น Ford by เนเอกนะคะ วันนี้นะคะเนมาส่งรถให้กับคุณโอมกับคุณยานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ พาชมรถ Ford คันนี้นะคะ จะเป็น Ford Ranger XL Plus Sport นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 692,000 บาท พร้อมกับหลังคาแคลรี่บอยเดี๋ยวมาสัมภาษณ์เจ้าของรถกันก่อนแล้วกันเนาะว่า เจอเนทางช่องทางไหนนะคะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเนนิดนึงเนาะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณโอมทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ก็เป็นวิ่งเซลล์ของ
วิ่งเซลล์เนาะ
ทางบริษัทนะครับใช่ก็คือต้องใช้ตัวรถด้วยแล้วก็ต้องแบบว่ามีตัวหลังคา
อ๋อ
Carryboy ด้วยครับพี่เนครับ
อ๋อ โอเค เจอในทางช่องทางไหนคะ
ดูจาก YouTube ครับ
YouTube เนาะขอบคุณมากเลยค่ะ
ของ โปรโมชั่นบอร์ดฟอร์ด by เนะใช่
Ford by เนะนะคะแนะนำเซลล์เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
บริการดีไหม
อ๋อพี่เนสใจดีครับพี่เนสคือดูแลดีมากแล้วก็แบบว่าช่วยแบบว่าในเรื่องโปรโมชั่น ช่วยในเรื่องชุดแต่งแล้วก็ดูแลในเรื่องแบบว่าการ ส่งรายละเอียดอะไรประมาณเนี้ยครับก็คือดูผ่านไลน์ก็คือพี่เนสดูแลดีดีมากครับ
ได้ โอเคค่ะ
ยังไงก็แนะนำเซลล์คนนี้เลยครับคนนี้สุดยอด
ได้เลยค่ะซื้อรถต้อง
จ้ะ
Ford Auto Gallery นะคะ กับเซลล์เนะแล้วกันเนาะโอเคค่ะ
ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวยังไงเนะขออนุญาตพาลูกค้าชมรถของคุณโอมนะคะ ขออนุญาตเลยนะคะ
ได้ครับ โอเคขอบคุณมากครับพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมรถกันนะคะ เดี๋ยวลูกค้ารออยู่ด้านนู้นก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเนะขออนุญาตพา ดูรถกันสดๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังส่งรถอยู่เนาะก็คันนี้นะคะเนใส่เป็นกระจังหน้า FORD นะคะ ตัวหนังสือสีแดงตัดดำเนาะ ส่วนกันชนหน้านะคะทำเป็นสีนะคะ นี่จะเป็นงานพ่นนะคะ เป็นพ่นดำเนาะที่กันชนนะคะ แบบนี้เลยถอดทางออกไปทั้งชิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูไฟตัดหมอกค่ะ คันนี้ไม่มีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานเราใส่ไฟตัดหมอกให้ แล้วก็ใส่ ไฟหน้ามัสแตงให้ค่ะ เป็นไฟเลี้ยววิ่งนะคะ เป็นไฟ3ขีดมัสแตงแล้วก็วงแหวนนะคะ LED แบบนี้เลย เดี๋ยวมาดูที่ฝากระโปรงกันค่ะ ใส่ฝากระโปรงเป็นสกู๊ปนะคะ อันนี้จะเป็นสกู๊ปทรงสูงนะคะ สีดำด้านตัดสีขาวนะคะ สวยงามหล่อมาก ที่ฝากระโปรงก็ติดสติกเกอร์คำว่า Ranger ด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ ใส่เพิ่มเติมเป็นคิ้วล้อนะคะ อันนี้ในเซ็ตจะมีคิ้วล้อให้ขนาด 6 นิ้วนะคะ เป็นคิ้วล้อดำด้านนะคะ มีหมุดให้ด้วย นี่ค่ะ แล้วก็ถัดมาค่ะ ล้อแม็กค่ะ จะเป็นล้อแม็กขนาด 16 นิ้วนะคะ เป็นยางแม็กซีดนะคะ จะเป็นยาง AT นะคะ สามารถลุยได้ทุกสภาพถนนนะคะ ซีรีส์ยางวันนี้ก็ใส่ที่ 265 70 R16 นั่นเองค่ะ ลายแม็กจะเป็นลายคอสมิกสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะคะ วันนี้คุณโอมเลือกเป็นสีนี้ ลายนี้หล่อมาก แล้วก็ฟิล์มค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกติดฟิล์มเบาๆนะคะ 40-60% รอบคันค่ะ คิ้วกันสาดใส่ให้ ในโปรก็จะมี ราวหลังคาสีดำ แล้วก็เบ้ากันรอย สติกเกอร์สาดโคลนทั้งคันเลย ในรุ่นนี้มีบันไดข้างนะคะ ที่แข็งแรงทนทานมาจากโรงงานเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราพามาชมไฮไลท์ของ Ford คันนี้นะคะ เป็น หลังคาแคลิบอยนะคะ วันนี้นะคะ มีหลังคาแคลิบอยติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เป็นงานติดตั้งเป็น อันนี้จะเป็นเซตประหยัดนะคะ อันนี้ก็ติดฟิล์มขนาด 60% นะคะ เป็นรอบของแคลิบอยเลยค่ะ ใส่กระบะ liner มาให้อยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สามารถเปิดได้ค่ะ งานก็จะเป็นงานละเอียดนะคะ วันนี้จะเป็นแคลิบอยแบบ สีขาวสีเดียวกับตัวรถค่ะ เป็น วันนี้จะใส่เป็นซีรีส์5นะคะ เป็นของแคลิบอยเลยนะคะ ข้างหลังเปิดได้ใส่ของได้มีกุญแจล็อกให้นะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3ให้ด้วยนะคะ ที่แคลิบอย ข้างในนะคะ รับประกันการ รั่วซึมของน้ำนะคะ1ปีแล้วก็บุภายในเป็นหนังสีครีมใหม่เลยนะคะ อันนี้จะเป็นงานเซ็ตประหยัดนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ด้านท้ายของรถนะคะ ก็ใส่ข้อปลายดาบค่ะ ติดสติกเกอร์ใหม่ด้วยนะคะ ด้านหลัง ใส่ข้อไฟท้ายสีดำด้าน ใส่กันชนเป็นกันชนเหล็กแบบ Outlander พร้อมห่วงโอเมก้าสีแดงค่ะ แล้วก็วันนี้เนก็ใส่เป็น กล้องนะคะ บันทึกหน้าหลังให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวดูรอบๆคันกันแล้วเดี๋ยวขออนุญาตพาชมภายในรถของเรานะคะ วันนี้ขับมารถอาจจะมีเลอะเทอะนิดหน่อยนะคะ ขออนุญาตเปิดดูข้างในเลยค่ะ อันนี้จะเป็นแคปเปิดได้ค่ะ แบบนี้ค่ะ เปิดได้แบบนี้ ใส่ เบาะแคปให้ค่ะ แล้วก็ใส่พรมเป็น พรมกระดุมเข้ารูปนะคะ ทั้งแคปแล้วก็ทั้งด้านหน้าตัวรถนะคะ ส่วนเบาะหนังเดิมจะเป็นเบาะผ้าวันนี้ใส่เป็นเบาะหนังสีดำเดินได้สีแดง สวยงามดูดีมากๆเลยค่ะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ให้การขับขี่เบาสบาย ลดอาการเมื่อยล้าเวลาขับทางไกลประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ แล้วก็จอจะเป็นจอทัชสกรีน 8 นิ้วค่ะ เป็นระบบสั่งซิงค์3นะคะ สั่งด้วยเสียงเป็นภาษาไทยค่ะ พร้อมกับระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะ ในรุ่นนี้มีถุงลมนิรภัยให้คู่หน้า พร้อมระบบเบรก ABS EBD ช่วยกระจายแรงเบรกด้วยค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีดค่ะ วันนี้ติดตั้งตรงนี้เพิ่มเติมจะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ เป็นปุ่มไฟตัดหมอกค่ะ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทพับได้ค่ะ อันนี้มาจากโรงงานนะคะ แบบนี้ พับใช้งานแบบนี้นะคะ กดล็อกกดล็อกกดเปิดล็อกนะคะ สำหรับกระจกปรับไฟฟ้านะคะ ซ้ายขวา แต่พับมือนะคะในรุ่นนี้ ไฟหน้าเปิดตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่ปุ่มเซ็นทรัลล็อกก็ใช้ล็อก รถแล้วก็เปิด ถังน้ำมันได้ในปุ่มนี้ค่ะ สำหรับรุ่นนี้ก็เป็น เครื่องยนต์ 2.2 นะคะกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 160 แรงม้านะคะสำหรับโปรโมชั่นคันนี้นะคะ พร้อมโปรแคริบอยออกรถอยู่ที่ 49,000 บาท สอบถามทักทายเข้ามาได้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจรถเอาไว้สำหรับใช้ในธุรกิจนะคะ หรือว่าจะใช้ทำงานนะคะ ขนของต่างๆ ก็สามารถทักทายสอบถามเนเข้ามาที่เบอร์ 0839825161 นะคะเนแนบลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปแล้วก็ไปส่งรถให้กับคุณโอม